สวัสดีครับท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านผู้ปกครองนักเรียน และที่สำคัญสวัสดี ลูกๆนักเรียนทุกคนครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่มีโอกาสได้มาพบกับทุกๆท่าน อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็อยากจะ อัปเดตข้อมูล หลายๆอย่าง และที่สำคัญก็อยากจะขอบคุณ ท่านผู้ปกครองนักเรียน นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วทุกท่านจะให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนการสอนผ่านออนไลน์ เนื่องในสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า นี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ หลายๆท่านที่ผมได้ดูได้ชม ที่ส่งผ่านคลิปมาในไลน์กลุ่มนะครับก็ขอชื่นชม ท่านใส่ใจ แล้วก็ คุณครูทุกท่านก็ได้ติดตามงานแล้วก็ได้สื่อสารผ่านโซเชียลนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ปัจจุบันครับ และมีสิ่งหนึ่งซึ่งอยากจะขอความร่วมมือกับผู้ปกครองเพิ่มเติมก็คือว่า เมื่อท่านได้รับใบงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับขอความกรุณาให้ท่านผู้ปกครองได้ตรวจสอบในการ ส่งข้อมูลผ่านออนไลน์อาจจะเป็นคลิปที่คุณครูได้มอบหมายให้ดำเนินการนะครับให้ส่งกลับมา ให้ตรวจสอบเป็นระยะระยะนะครับเมื่อเรารับไปในวันจันทร์แล้วช่วงวันพุธ หรือช้าที่สุดก็วันศุกร์นะครับให้ เข้าไปชมให้เข้าไปดูที่ไลน์กลุ่มนะครับเพื่อจะตรวจสอบคะแนนที่คุณครูตรวจแล้วส่งกลับไปแจ้งให้กับท่านผู้ปกครองว่าครบถ้วนหรือไม่นะครับเพื่อจะได้สื่อสารกัน เราจะต้องกันวันเสาร์และวันอาทิตย์ไว้เพื่อที่จะติดตามงานแล้วก็ทำเพิ่มเติมสื่อสารกับคุณครูเพื่อที่จะครบรอบในวันจันทร์ที่จะต้องรับใบงานใหม่นะครับนั่นคือในสิ่งที่ผมอยากจะทำความเข้าใจกับท่านผู้ปกครองทุกท่านในวันนี้ครับ ส่วนเรื่องต่อไปนะครับก็คืออยากจะรายงานผู้ติดเชื้อของจังหวัดกาญจนบุรีบ้างนะครับว่าขณะนี้ก็มีผู้ติดเชื้อประมาณวันละหลัก ไม่เกินประมาณสองร้อยคนประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าอยู่ใน ข้อมูลที่เป็น ระยะแล้วก็จำนวนที่ขึ้นลงไม่มากกว่านี้นะครับก็ยังทรงๆอยู่ในข้อมูลประมาณนี้นะครับ ส่วนแนวโน้มในเรื่องของการได้รับวัคซีนของเด็กนักเรียนที่อยู่ในวัยที่เรารับผิดชอบอยู่ก็คือประมาณห้าขวบถึงสิบสองขวบนี้ก็ยังไม่มีรายงานว่าจะให้ใช้วัคซีนตัวใดนะครับท่านผู้ปกครองก็ขอความร่วมมือก็ยังเว้นระยะห่างแล้วก็ดูแลความปลอดภัยของเด็กนักเรียนอย่างเข้มงวดต่อไปครับ แล้วก็ในส่วนข้อสุดท้ายก็คือแนวโน้มในการ ปิดเปิดภาคเรียนนะครับสำหรับภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ก็น่าจะใช้ลักษณะออนไลน์อย่างนี้ไปนะครับแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับวังสารภีเรามีความเข้มแข็งแล้วก็ ท่านผู้ปกครองให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการเก็บใบงานตรงตาม จุดประสงค์ตรงตามตัวชี้วัดแล้วก็ได้กลับมา แล้วก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งแต่ที่ผมได้เรียนเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็แนวโน้มถ้าเป็นไปได้นั้นก็คงจะต้องเปิดภาคเรียนในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประมาณเดือนพฤศจิกายนนั้นต้องสดับตับฟังข่าวอีกครั้งหนึ่งผมจะแจ้งให้ท่านผู้ปกครองทราบเป็นระยะระยะต่อไปขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ